ก็สบายๆนะผู้ชายคนนี้ ก็เลี้ยงตามที่เท่ากำลังตัวเองมี โอ้โห เฮียแล้วกูตัวกลายเป็นตัวเฮียอะไรเนี่ยไอสัตว์ แลกอาวุธคืออะไรวะแชท คืออะไรวะ เฮ้ยกูยังไม่กดดีกว่านะคืออะไรนี่ โหไม่ได้เข้านานจัด อันนี้ของในตู้ใช่ไหม เมืองอะไร1.0ครับ 1.0 ครับมาขายของ หมดละขายหมดละ แฟชั่นมี11ชิ้นนะครับของแร่ๆทั้งนั้นนะครับ ขายหมด เหรียญแฟชั่น SR ด้วยไม่เหลือแฟชั่น SR ด้วยนะ What อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรเอ่ย
พี่บีม พี่บีม พี่บีมหรือเปล่า
กระเป๋าขายไม่ได้หรอ กล่องล่ะ กล่องนี้ล่ะ กล่องนี้ล่ะ สตอรี่นี่ล่ะ หมดแล้วมั้ง ตัวอะไรก็ไม่รู้นี่ตอนนี้ กระเป๋าสตอรี่
ไม่เปิดใครขายแล้วมั้ง
ที่แฟม 1.0 น่ะมันปิดไปอ่ะ
เอาไปฉายไปด้วยดิ
พี่ไปเห็นคอมเมนต์อ่ะเขาบอกว่ามันเป็นเพราะแอดมินครับ แอดมินไปทำอะไรสักอย่างนะ แฟมเลย 1.0 เลยแบบคนเลยประท้วงอะไรเงี้ย
น้ำมันโน
ปีหน้าพี่ว่าแมนยูจบอันดับที่เท่าไหร่ครับกลางตารางครับกลางตาราง จะอ้วกเลยไอ้เหี้ย กล่องกระสุนต้องเปิดด้วยเหรอ โอ้โหไอ้เหี้ย50 กว่ากล่องไอ้สัส ไม่คิดว่าท็อป3บ้างหรอไม่คิดเลยครับ ด้วยความที่ลิเวอร์พูลจะเสริมไหมเนี่ยไอจากเลเวลคูเซ่นไอเวิร์ดไอเวดอะไรสักอย่างอะ ไอที่เด็ก17ตอนมาอายุ17มันเก่งที่สุดเท่าที่ อะไรวะ แล้วมีเอารถไปไหนวะน่ะไอ้เหี้ย มีกุ๊กไก่กูเอารถไปไหนวะน่ะ รถท็อปอยู่กับมีกุ๊กไก่หมดเลยปะ แชทมีใครจำได้ปะ รถกบก็อยู่ที่มี รถท็อปอยู่ที่มีไหมวะที่แบบปล่อยเอาให้ไปปล่อยเช่าอ่ะ ท็อปโดอ่ะ มันมีรถท็อปโดด้วยนะ รักฉันได้ไหมฉันมีแต่ให้ฉันมีแต่ยอม ข่วยไม่มีใครจำอะไรได้เลยเว้ยของในตัวกูเนี่ยกูขาดตัวกูเองกูยังจำไม่ได้อะโอ้โห สวยจัดไอ้เหี้ย มีกูไก่ป่านนี้ก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย ได้ โอ้ เขาไปเล่นไหนแล้วก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยข่วยเอ้ย 1.0 กู รู้ได้ไงนะ แต่เขาก็ไม่ได้มาแล้วอ่ะ ต้องดูรถก่อนครับว่ารถมีอะไรบ้าง คามาโช คามาโช เนี่ยไอ้เหี้ย รถอ่ะอยู่ที่มีกูไก่หมดเลยครับ จะมีแค่เทสลาคันเดียวที่อยู่นี่นีออน1คัน ส่วนรถท็อปโดที่เป็นแท็กอะอยู่ที่มีแล้วก็รถกบอยู่ที่มี แล้วเขาจะรู้ไหมนะว่า แล้วจะรู้ไหมนะว่าเขาต้องให้มาแลกแล้วว่าแล้วถ้าไม่มาแลกก็จะไม่เหลือก็จะไม่มีอะไรนะมีเอ้ย ต้องตามนะตามยังไงอ่ะ เงินในนี้เท่าไหร่มีเท่าไหร่วะ18 ล้าน 207971ให้ฟ้าใจช่วยติดต่อได้ไหมล่ะพี่ ไม่รู้ว่าฟ้าใจอยู่หรือเปล่าฟ้าใจก็ไม่อยู่หรอก นี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ คือรถอยู่ที่นู่นหมดเลยอะทำไงดีนี่ นาวุฒรู้แล้วครับ ทำไงดี รถแรงๆทั้งนั้นเลยนะทุกคนเราจะ เสีย ไอ้นี่ไปหลายนี่เลยนะ ชัด กล่องซ่อมกูไม่เอาหรอกไอ้เหี้ย เหรียญรถประมูลเอ้าตะกี้รถประมูลเหรอ เรามีรถประมูลด้วยเหรอ 1.0 หรอพี่ใช่ครับ
พี่เบ๊กพี่เบ๊ก
โอ้ยนี่ต้องเข็นรถมาขายอะไอ้เหี้ยหลุดจัดไอ้เหี้ย เข็นรถมาขายอะ เอ้ยรถประมูลว่ะ นี่รถประมูล รถประกอบเหรอ
อะไร
นี่ก็รถประมูล มันบั๊กใช่ปะ มันมีเทสลา เหรียญรถกาชา มันมีรถที่มีอีกประมาณคันสองคันนะครับแค่นั้นแหละที่พี่
โฮปขายไม่ได้
รู้สึกว่า เสียดาย เพราะว่ามันเป็นรถท็อปโดไงโดตอนนั้นโดไป 70,000 เลยนะ
อันนี้มันขายไม่ได้อ่ะ
ใช่ปะพี่โดไป70,000อะทั้งหมดอะ คันนี้ขายได้ปะ
มันขายไม่ได้อ่ะ
แล้วคันนี้ขายได้15,000ไอ้เหี้ยขาดอีก ไม่กี่หมื่นว่ะไอ้เหี้ย จะแลกเลย
แพงอยู่นะ
แลก
มันก็เท่าร้านค้ามันขายได้ร้านค้านี่
เข้าหลับครับวันนี้น่าจะเข้าครับ ใครมีเศษ เอ้ยนี่ไง50,000ได้500,000ปะ โอ้ไอ้เหี้ยใคร คุณผู้หญิงครับ คุณผู้หญิง
ทำไม
มีเศษสัก10,000ไหม ไม่ได้ใช้
มัน ให้กันไม่ได้ดิ
เออว่ะ ขาด 7,000 อะ จะแลกใบได้ใบ
เสียงใครหัวเราะอ่ะ
โคตรสวยอ่ะ
อยู่นี้เลย
ไอ้ผมเสียงใครอะเสียงอาตี๋เหรอ
นะ
เสียงใครอ่ะ
เฮ้ยมันมีกล่องซ่อมนี่หว่าโอ้โหเวรกรรมจัดแล้วเอาไปขายกันรถไปแล้วด้วย
ใคร
ใช่แหละประเด็นคือใช่แหละ
นี่ไงเรายังมีคันนี้ วันนี้รถของคุณไม่สามารถขายได้เย็ดแม่ เย็ดแม่ คันนี้ล่ะ มันก็ต้องวัดดู ไม่ขายไม่ได้หรอ เฮ้ยขายได้100,000เฮีย <laughs> กูแลกได้ละ500,000 ดีใจ เย้อ๋อโอเคไม่เป็นไร โหเรามี35 ล้านนะแชท นี่ยังไม่รวมรถท็อปโด1แล้วก็รถอันนี้1นะ มีใครตามมีให้หน่อยเดี๋ยวปะ ฟ้าใจอยู่ไหมเนี่ยอยากคุยกับลูกว่ะ อยากคุยกับลูกว่ะ ไอ้เหี้ยให้ตามมีให้หน่อย ให้เข้าเอานี่มาได้ เราครับไม้นี้ไว้ทำอะไรวะ ใช่เหรอแก๊งขาวสีเขียวใช่เหรอ ไหนแก๊งนี้เหรอ ใช่ปะวะ
ก็ไม่ขายเลย
ฮัลโหลครับนิโคลัสที่ใส่
ว่า
ใช่อันนี้ถามไปเฉยแล้วในแก๊งมีคนชื่อกุ๊กไก่ไหม
ครับผมว่า
อ๋อ
มีครับมีครับมี
มีกุ๊กไก่เหรอ
อ๋อมีใช่ใช่ใช่ยังเขายังอยู่ไหมครับ
มีครับมีครับ โอ้โหเขาน่าจะไม่อยู่ครับวันเนี้ย
อ๋อ
ไม่รู้หายไปไหนอ่ะ
อันนี้ติดต่อเขาได้ไหมอ่ะ
ก็เพิ่งเข้ามาย้ายของอะครับ
ใช่ใช่
ไม่ได้เข้า
จะให้เขา
ครับผม
คือรถอยู่ที่เขาสองคันอะไรเงี้ยเขาเป็นมีผมไง
อ๋อเดี๋ยวถ้าผมยังไงเดี๋ยว
บอกไม่
ผมบอกให้ได้ครับ
บอกให้เขาแค่มาย้ายเนี่ยครับมาย้ายของด้วยครับแค่นั้นเองเพราะเดี๋ยวเราก็ไปเจอที่ยูนิตี้อยู่แล้ว
อ๋อได้ครับได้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  ได้ครับได้ได้
โอเคฝากบอกหน่อยนะครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับได้
ขอบคุณมากครับฝากเรื่องนิดนึง
อ่า
ไอ้เหี้ยเป๊ปไอ้เหี้ยเป๊ปกูรู้แล้วเป็นมึงไงไอ้สัตว์
สวัสดีครับพี่ตีสวัสดีครับพี่
เออ แค่นี้ละสบายใจละ เพราะว่ามันให้เหรียญกันไม่ได้ใช่ไหมนะ
กินรวยไหมพี่
ไม่รวยวะไม่ไออาวุธพวกนี้เราแลกไปทำอะไรวะ
เหมือนเขาบอกว่าอาวุธที่เนี่ยคือแลกไปใช่ไหมพี่
อืม
แล้วมันจะต้องเอาไปเทียบมันจะแลกเป็นของเหมือน freedom แล้วเราจะต้องเทียบว่าถ้าเป็นแฟมยูอ่ะใช่ไหมเราจะต้องเลือกว่าเราจะเอาอาวุธของที่ไหน
สวย
เราพี่ยาวเนี้ยอาวุธจากที่เนี้ย
ถ้าจะเอาจากที่นี่พี่ก็แลกไปเลยครับแล้วก็เดี๋ยวเขาถ้าแฟมยูเปิดก็เขาจะให้เลือกมั้งว่าจะเอาของจากที่นี่ก็พี่ก็จะเลือกของจากที่นี่ไป
พี่คราฟไปเลยใช่ไหมเนี่ย
ได้
ชัวร์นะว่าพี่คราฟได้เลยเนี่ย
ว้า
ไม่ใช่มันหายหรือว่าอะไรนะ
สาธุหาย เหี้ยมีดบู
แต่คือเราเลือกอาวุธเป็นชิ้นๆได้ไหมอย่างสมมุติว่าเราเอาอาวุธที่นี่แล้วก็เราเอาอีกอาวุธชิ้นหนึ่งที่นู่นได้ไหมที่ฟรีดอมได้ไหม
พี่ต้องถาม Professor แบร์แล้วกัน Professor
ไอ้ Professor Bear
<laughs> ดูดู
ไอ้ผีตาโขน
<laughs>
ฮะถ้า
แบร์
ไม่อัน
พี่
อธิบายเรื่องอาวุธดิ
ไม่อันนี้ไม่รู้พี่ที่เขาบอกมีแค่ว่า เลือกได้แค่ที่เดียวว่าเอาที่ไหนไป
ใช่ไหม
อันนี้เท่าที่รู้ อันนี้ก็เหมือนให้เราแลกเทียบเฉยๆว่าอันไหนมันจะเอาไปคุ้มกว่า
ก็คือที่นี่พี่มีสนับอ่ะ พี่มีไม้พู พี่มีเรียวบวกสามยังไงที่นี่ก็คุ้มกว่าปืนบวกสามไปด้วย
ผมว่าถ้าได้ปืนบวกสามคุ้มกว่า
ใช่พี่ได้ปืนบวกสามไปด้วย
เอ้ยปืนกูไปไหนวะอ๋อปืนกูเป็น +2เองที่นี่อ่ะ
แล้วกูสนับแล้วก็ไม้พูบวกสอง แล้วก็ปักฉลาม อ๋อเป็นมีดบูเหรอ
ใช่เป็นมีดถ้าเป็นปากหลามเป็นมีดบูพี่ถ้าปากหลามมาเป็นมีดบู
เอ้ยเจ๋งจัด นี่แหละเอาที่นี่แหละทั้งนั้นอ่ะมีครบอาวุธเลยทุกอาวุธเลยสี่ชิ้น
แต่มีดบูเรามีกันหมดอยู่แล้วพี่ตอนนี้เราเป็นมีดม่วงกันหมดแล้วปะ
ไม่ถึงกูยังไม่เป็นมีดม่วงเลย
ไม่ถึงที่เหลืองอันนี้เลย
เออเหลืองกันอยู่เลย
เหรอ
ที่นู่นมันมีเหลืองใช่ คนในเมืองเยอะไหมอันนี้ไม่รู้ครับ มันไม่ได้เยอะหรอกครับทุกคนเพราะว่าเปิดมาให้นี่
โอ้ อาวุธเท่ากันวะพี่เป๊ป แต่ที่นู่นผมมีสนับ
โจเนียผมแลกไม่ได้หรอครับพี่
โชเนียมึงไม่น่ามีขั้นไหนมาให้มึงเลยวะ มึงไปให้เทพเจ้าทอตีอีกสักทีนึงไง
<laughs>
มันอาจจะนี่นะเว้ย
โหสนับกลายเป็นสนับทองเองอะ สนับเหลืองเองเออแต่ก็สนับเหลืองก็เยอะนี่
สนับกูกลายเป็นสนับ
เลือกเอาแล้วถ้าผมเลือกที่ฟรีดอมแล้วมันได้ไหมครับพี่หรือว่าแบบเงินที่นี่ผมเยอะกว่าที่นู่นเลยดิ
นะ
มันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
เงินไม่เกี่ยวเงินไม่เกี่ยวเงินมันรวมกันหมดยกเว้นอาวุธที่ต้องแยก
อ๋อ อ๋อ โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
พี่กูมีไม้เหลืองอะไอสัตว์กูไม่ต้องตีเลยที่นู่นถ้างั้นอะ
ไม้เหลืองคือไม้บวกสองปะ
ไม้บวกห้าพี่
ไม้เหลือง
ไม้ภูทองอะ
ก็นี่พี่ก็มีไม้ถูทอง
ไม้ภูทอง หมายถึงว่าที่ฟรีดอมมันตียากนะพี่เป็นไม้ภูทองอะ
ไม้ผูบวกห้าเนี่ยนะ
ใช่ที่ฟรีดอมมันตียาก
โอเค ไอยอันเดียวกันไหมวะเนี่ย
นะ
เนี่ย
พี่อันเดียวกัน
โอเค
แล้วพี่ไปขายของอีโคด้วยพี่อย่าลืมนะ
ขายหมดแล้ว ได้มา
รถรถที่นี่มันขายที่ไหนวะ
200 ล้านใบ
โอ้โห สวัสดีครับสิ
<laughs>
ไม่ต้องไปอยู่ในคุกแล้วถ้าแบบนี้รวยขนาดเนี้ย
ไอ้ตะวันมาเดี๋ยวถาม ตะวัน เจ๊แฟง ตะวัน
ใช่ครับ
คืออยากจะถามนะครับว่าคืออย่างรถเนี่ยของผมเนี่ยเขาไปอยู่กับมีอ่ะก่อนที่เซิร์ฟมันจะปิดไปอ่ะ แล้วทีเนี้ยเขาให้มีมาแลกปกติแล้วก็คือถ้าไป Unity เนี่ยก็ไปเอารถคืนได้ไหม เพราะเป็นของเราอ่ะ
ถ้าเซิร์ฟใหม่ผมไม่แน่ใจแล้วครับเพราะว่าผมไม่ได้ไปอ่ะ
อ้าว มึงไม่ได้ไปเหรอ
ใช่ครับ
แล้วมึงไปดูแลที่ไหนเนี่ย
อยู่แฟมหลักครับ
โอ้ เขาบอกว่าเขาต้องการมึงไม่ใช่เหรอ
ไข่หวานไม่อยู่แล้วไง
เขาบอกว่า
ไม่ก็ไข่หวานเขาไม่อยู่ไงตอนนี้
เอาใครหวานไปไหน
ไข่หวานจะสิ้นสุดการเป็นแอดมินวันที่25นี้ครับ
เอาใช่เหรอ
ใช่ครับ
ไข่หวานจะไปแล้วเหรอ
ใช่อย่าลืมไปคุยกับไข่หวานนะ
Feel long way without you my friend I'll tell you all about when see you again
ไม่เหยียบหางหมาหรือเปล่า
ฮะหมาพ่อมึงอะเจ๊แฟงกูทืบแล้ว
อ๋อ ฮะเมื่อกี้ใครด่าพ่ออ่ะ
เหี้ย
toxic นะเมื่อกี้
แล้วเหี้ยอะไรอะครับมันนี่เซิร์ฟอะไรอะ ไอ้เหี้ย จริงปะ
เพราะมากเลยครับวันนี้อาติลองเพราะมากเลย
เออ
ไม่เคยฟังที่ไหนมาก่อนเลยเนี่ยเพราะขนาดเนี้ย
ไม่แล้วจะเอาไข่หวานไปก็คือมึงก็ต้องแทนไข่หวานถูกต้องไหม
อาจจะอย่างนั้นนะครับผมต้องอยู่แฟมหลักอะผมไม่น่าได้ไปหรอก
อะไรยูนิตี้ใครไปอ่ะ
ยูนิตี้จะเป็นทีมงานแอดมินของฟรีดอมหมดเลยครับหน้าบ้าน
อ๋อ แล้วในครัว
ครัวนั่นก็น่าจะเป็นพี่เอ็กครับทำอาหารอยู่ข้างหลังอะ คอยยำอยู่ข้างหลังนะครับ
แล้วห้องนั่งเล่นน่ะ
ห้องนั่งเล่นน่าจะเป็นพี่เอ็มนะผมว่าพี่เอ็มน่าจะอยู่ห้องนั่งเล่นนั่นนะ
โอเค โอเค เฮ้ย แล้วมึงมาทำไมแล้วมึงไม่รู้อะไรสักอย่าง มึงมาทำไมแล้วมึงไม่รู้อะไรสักอย่าง
อ้าวรับเรื่องไงครับคอยแบบช่วยปัญหาคุณเล่นไง
โอเคโอเค
แต่น่าจะเทรดได้นะรถที่นู่นหรือเปล่า
ใช่เพราะว่ามันมีเหรียญไง
เพราะว่ามันต้องเอาเหรียญไปเทรดไป
ใช่
แลก ที่นู่นไงอีกทีหนึง
อืม
ปกติมีรถเยอะด้วยเหรอที่เนี่ย
โห เยอะหลายคัน
ของคนอื่นทั้งนั้นแหละมั้ง
คือถ้าไปที่นู่นเราไม่รวยชิบหายเลยเหรอวะอยากจะรู้ว่าไอเหรียญพวกเนี้ย
ไม่หรอก
เอาไปแลกรถอะ
ไปแลกได้แบบนี้มีจักรยานมอไซค์พวกเนี้ย
อ๋อ มึงก็เตรียมตัวปิดอีกรอบแล้วไปเปิดแฟม Unity World 2อะ V2 อะ
ผมยังไม่รู้เลยว่ามันจะมีอะไรแลกได้บ้างอะที่นู่น
อืม
รู้แค่ว่ามันจะได้เป็นเหรียญแต่ไปแลกที่นู่นเอาอีกทีหนึ่ง
ชัดอัพ ซ้อมครับทุกคนมา ขอซ้อมไม้ก่อนครับ รอเซิร์ฟเปิด